กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูแอน ParentCoach คอร์สที่ ห้า แล้ว หลังจากที่เราพบกันมาทั้งหมด สี่ คอร์สค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ถามครูแอนมาเยอะมากถึงเรื่องของการกำกับวินัยค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการกำกับวินัย คราวนี้ไม่ใช่แค่เชิงบวกนะ แต่ของครูแอนเป็นวินัยบวกบวกบวก ซึ่งจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะกำกับวินัยลูกได้และความสัมพันธ์กับลูกก็ยังดีต่อกันด้วยค่ะ เราสามารถที่จะกำกับวินัยลูกโดยที่ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับลูกและได้รับความร่วมมือจากลูกด้วยค่ะ มาเรียนกับครูแอนนะคะ Happy Discipline หนึ่งศูนย์หนึ่ง มหัศจรรย์วินัยบวกบวกบวกค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่นี่ที่เดียวที่ SkillLane แห่งนี้ มาเรียนกันเรียนกันเร็วๆ bye bye แล้วพบกันรักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ ครูแอนจากเพจครูแอน Parent Coach ที่ปรึกษาด้านเด็กวัยรุ่นและครอบครัว วันนี้ค่ะ เป็นวันปีใหม่แล้วนะนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราได้เข้าสู่ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ครูแอนก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่าน และขอให้ทุกๆท่าน พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีแต่ความสุขเลี้ยงลูกให้สนุกในปีใหม่นี้ค่ะ วันนี้ครูแอนก็มีเรื่องสนุกๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกค่ะ แน่นอนค่ะในเพจของครูแอน Parent Coach เราก็จะมาพูดถึงการเลี้ยงลูกให้มีความสุขในหลากหลายมุมนะคะ ในวันนี้ค่ะครูแอนก็ได้เจอหนังสือค่ะ ที่นำทางให้เรานะคะ เลี้ยงลูกเป็นคนดี มีความสุข มี อี คิว สูง มีเกราะป้องกันยาเสพติด สามารถป้องกันปัญหาชีวิตต่างๆ สามารถทำประโยชน์ให้ตนเองและสังคม เป็นคนปรับตัวได้ง่าย และเป็นลูกคุณภาพค่ะ รู้หรือรู้หรือยังว่าวันนี้ครูแอนจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ครูแอนก็จะมาพูดถึงการเลี้ยงลูกถูกวิธีชีวีเป็นสุขโดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนงพงาลิ้มสุวรรณจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะนะคะ โดยที่หนังสือเล่มนี้ที่ครูแอนจะนำมาพูดให้เนี่ยก็จะมีในหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี มีความสุข มี อี คิว สูง มีเกราะป้องกันตัวเอง ทำให้ตัวเองมีประโยชน์ต่อสังคม ปรับตัวได้ง่าย และเป็นลูกคุณภาพของพ่อแม่ทุกคนค่ะนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวมากมายค่ะ แต่ก็มีอยู่ประมาณ ห้า เรื่องค่ะที่ครูแอนอยากจะนำมาพูดให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ เป็นสิ่งที่ครูแอนประทับใจและก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยน่าจะได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะกับการเลี้ยงลูกถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่ พ่อแม่ทุกๆคนเนี่ยควรที่จะดูแลลูกๆอย่างไรให้ถูกวิธีนะคะ ลองมาดูข้อหนึ่งค่ะว่าเราจะเลี้ยงลูกเป็นคนดีมีความสุขมี อี คิว สูงเป็นลูกคุณภาพของเราเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเรื่องของเป้าหมายของครอบครัว คือมีความสุขด้วยกันนะคะ เป้าหมายของครอบครัวคือมีความสุขด้วยกัน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ ครูแอนเองเนี่ยมักจะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถึงเรื่องของเป้าหมายการเลี้ยงลูก เวลาที่คุณพ่อคุณแม่มาโค้ชกับครูแอนค่ะ ครูแอนก็มักจะถามคำถามว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเป้าหมายการเลี้ยงลูกยังไงนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะเกือบทุกครั้งนะคะ ที่ครูแอนมักจะได้ยินว่าเป้าหมายคือทำให้ลูกมีความสุขนะคะ แต่เวลามาโค้ชนี่ก็คือว่าแม่ไม่มีความสุขนะ ลูกอาจจะมีความสุข แต่แม่ไม่มีความสุขกับการที่ลูกเล่นเกม ลูกมีความสุขกับการเล่นเกม แต่แม่ไม่มีความสุขกับการเล่นเกมนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราพบว่าเป้าหมายการเลี้ยงลูกคือทำให้ลูกมีความสุข แต่ในเป้าหมายการเลี้ยงลูกที่ทำให้ลูกมีความสุขในบางครั้งแม่ไม่มีความสุขนะคะ จึงกลับมาค่ะที่เราจะต้องมามองถึงเป้าหมายของครอบครัวด้วย เพราะว่าในการที่เราจะเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกแค่คนเดียวนะคะ แต่ในความเป็นลูกและในความเป็นพ่อแม่เราจะต้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการที่เราจะเดินหน้าต่อไปสำหรับในปีนี้นะคะ เพื่อที่จะให้การเลี้ยงลูกของเรามีความสุขสนุก และก็นำพาให้ลูกของเราเนี่ยเติบโตเป็นลูกคุณภาพเป็นเด็กที่ดีมี อี คิว สูงนะคะ ตามตามคำโปรยของหนังสือเล่มนี้นะคะครูแอนก็มั่นใจค่ะว่าถ้าเรากลับมาใหม่ค่ะ ตั้งเป้าหมายของครอบครัวไม่ใช่เฉพาะว่าให้ลูกมีความสุข แต่ว่าเราจะต้องมีความสุขไปด้วยกัน นั่นก็คือลูกมีความสุข พ่อแม่ก็ต้องมีความสุขไปพร้อมกันด้วยนะคะ ดังนั้นพอเวลาที่เราพูดคุยกันค่ะ เราจะต้องกลับมาคุยกับลูกใหม่ว่าในสิ่งที่ลูกเล่นเกมลูกมีความสุข แต่ตัวของพ่อแม่เองก็มี มีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มีความเป็นกังวล เกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบต่องาน หรือในเรื่องของการแบ่งเวลาต่างๆ แบบนี้นะคะ เราจะทำยังไงให้ครอบครัวของเรามีความสุขร่วมกันนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เองค่ะที่เราจะต้องนำมาพูดคุยแล้วก็มาทำ Family Meeting นะลองดูที่ว่าจะมาเราเคยมีไหมที่จะมีการทำ Family Meeting ด้วยกัน เพื่อที่จะให้ครอบครัวของเราเนี่ยเดินหน้าไปพร้อมกันด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะทำ Family Meeting มาพูดคุยกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะ แล้วเราจะมาแก้ปัญหากันยังไงเพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยมุ่งสู่เป้าหมายของครอบครัวคือทุกๆคนมีความสุขทุกๆคนเติบโตและก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะดังนั้น ข้อที่หนึ่งที่ครูแอนนำมาฝากไว้วันนี้ก็คือเรื่องของแทนที่เราจะเพียงแค่ตั้งเป้าหมายของการเลี้ยงลูกอย่างเดียวเราจะต้องมาตั้งเป้าหมายของความเป็นครอบครัวด้วยนะคะไม่ว่าในครอบครัวของเราเนี่ยจะมีกี่คนไม่ว่าจะมีพ่อแม่ลูกนะคะหรือจะมีพ่อแม่ลูกสองคนนะคะหรือแม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกคนเดียวพ่อเลี้ยงเดี่ยวกับลูกคนเดียวหรือไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนค่ะเราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายของความเป็นครอบครัวได้ค่ะก็คือขอให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันนะคะดังนั้นข้อนี้แหละค่ะเป็นข้อที่หนึ่งที่ครูแอนอยากจะนำมาฝากไว้นะคะคือเป้าหมายของครอบครัวคือมีความสุขด้วยกัน ข้อที่สองค่ะ เด็กที่เติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่มีคุณค่า เด็กเหล่านี้จะไม่มีวันทำร้ายตัวเองค่ะ เด็กที่เติบโตมา ด้วยความรู้สึกว่า ตนเองเป็นคนที่มีคุณค่า เด็กจะไม่มีวันทำร้ายตัวเองค่ะซึ่งสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ครูแอนมักจะพูดอยู่เสมอๆก็คือในเรื่องของตัว self esteem การที่เด็กรับรู้คุณค่าในตัวของเขาเองว่าเขาเป็นเด็กดีเขามีคุณค่าเขาเป็นที่รักของครอบครัวเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาเป็นที่รักของสังคมเขาเป็นที่รักของคุณครูและเพื่อนๆสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าและเขาจะไม่มีวันทำร้ายตัวเองค่ะลองกลับมาดูภาพถึงการที่ในบางครั้งเองเราก็ไม่รู้ตัวด้วยความด้วยความรัก เราอยากจะให้ลูกเติบโตมาอย่างสง่างามเราอยากให้ลูกเติบโตมาด้วยความรับผิดชอบของตัวของเขาเองได้เราอยากจะให้ลูกเติบโตมาด้วยความที่เขามีวินัยในการที่จะดูแลตัวเองนะคะแต่ในบางครั้งที่ด้วยความที่เราอาจจะหลงลืมไปด้วยความที่พ่อแม่อาจจะมีภาระงานที่ยุ่งวุ่นวายในแต่ละวันนะคะรวมจนถึงอาจจะมีในเรื่องของเวลาที่น้อยในการที่จะ พูดคุยกับลูกนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องของการที่รับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่ถาโถมเข้ามายิ่งโดยเฉพาะในช่วงของโควิดณตอนนี้ก็มีหลายเรื่องสภาวะเศรษฐกิจสภาวะสังคมที่มีความเครียดมีความกังวลมีความไม่แน่นอนอยู่สูงนะคะก็อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความเครียดได้ด้วยนะคะในขณะที่เรามีความเครียดเราก็มีความคาดหวังกับลูกรวมจนถึงเรามีความหวังดีกับลูกมีความรักให้กับลูกและเราก็มีความเป็นห่วงกังวลในอนาคตของลูกด้วยเช่นกันดังนั้นเองเนี่ยในส่วนของตัวคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะมีความกดดันมีความ มีความวุ่นวายอยู่ในตัวเองนะคะพอเมื่อเราไปอยู่กับลูกในบางครั้งที่เรา มีความรักให้กับลูกอยากจะให้ลูกมีความรับผิดชอบแต่บางครั้งเองเนี่ยสิ่งที่เราได้สื่อสารกับลูกไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ลูกเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงคุณค่าของตัวเองได้นะคะถ้าหากเราใช้คำพูดด้วยการที่หนูเป็นเด็กที่ไม่มีความรับผิดชอบแม่ได้มอบหมายงานนี้ไปแล้วหนูมีการบ้านของหนูต้องทำแต่หนูไม่ได้ทำหนูจำเป็นที่จะต้องฝึกที่มีความรับผิดชอบเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยหนูโตขึ้นไปหนูก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยกลับมานะคะที่จะได้ยิน ภาพสะท้อนที่คนอื่นเนี่ยบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพฉันเป็นคนที่ไม่ดีฉันเป็นคนที่ ไม่ไม่ได้เรื่องนะหรือแม้แต่เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ต้องโมโหอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราลองกลับมาดูว่าถ้าเราเองเนี่ยเป็นเด็กคนนี้ เราจะสามารถรับรู้ถึงคุณค่าของตัวเราเองได้หรือเปล่าว่าเรานั้นเป็นเด็กดีเรามีความรับผิดชอบนะคะดังนั้นเองเนี่ยตรงส่วนนี้ลองกลับมาดูค่ะว่าจริงๆถ้าบางทีเราหงุดหงิดลูกตอนนี้เป็นเพราะว่าลูกทำให้เราหงุดหงิดหรือจริงๆเป็นเพราะว่าเรากำลังมีความวุ่นวายอยู่กับเรื่องสถานการณ์ต่างๆรอบตัวเรารู้สึกกดดันนะคะถ้าเรารู้สึกกดดันเรารู้สึกเครียดเราอาจจะพักก่อนที่เราจะเข้าไปหาลูกนะคะรวมจนถึงถ้าสมมติว่าเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ที่วิธีการที่จะรับมือกับลูกยังไงเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องหยุดพักก่อนที่จะ เน้นในเรื่องของการตำหนิลงไปที่ลูกนะคะเพราะว่า self-esteem เนี่ยสร้างขึ้นมายากนะคะแต่ตรงส่วนของวินัยสร้างไม่ยากค่ะนะเพราะว่าครูแอนมักจะพบคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่มาปรึกษาด้วยปัญหาของพฤติกรรมลูกนะคะเมื่อพูดคุยกันแล้วเนี่ยก็พบว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลานะคะและโดยส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะมีพฤติกรรมของการบ่นนะคะบ่นมากกว่านำทางจึงทำให้ลูกก็ยังจะมีพฤติกรรมเหมือนเดิมพ่อแม่ก็มีพฤติกรรมบ่นเหมือนเดิมค่ะในที่สุดวินัยก็ไม่ได้ทั้งคู่นะคะแล้วก็เสีย self-esteem ไปด้วยจึงทำให้กลายเป็นว่าเราขาดทุนสองต่อค่ะคือ อาจจะสามต่อด้วยนะคือลูกเนี่ยเสียความภาคภูมิใจในตัวเองลูกไม่ได้วินัยและพ่อแม่ก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะดังนั้นลองกลับมาดูค่ะที่เราจะกลับมาทบทวนตัวเองดูอาจจะเป็นเพราะเราเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเรามีความรู้ไม่เพียงพอเราจำเป็นที่ต้องหาผู้ช่วยนะคะหรือแม้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มองเห็นลูกจริงๆหรือเปล่าเราได้นำทางลูกหรือเปล่าหรือเราเอาแต่บ่นเราได้เห็นพฤติกรรมของตัวเราเองด้วยหรือเปล่านะคะลองกลับมาดูทบทวนดูทั้งตัวของเราเองและก็ตัวของลูกนะคะและนำทางลูกค่ะด้วยวินัยซึ่งตรงเนี้ยเมื่อเรามองเห็นภาพว่าเราเอาแต่บ่นนะคะและถ้าเราเนี่ยกำกับวินัยลูกลูกก็จะสามารถที่จะกำกับวินัยได้และในส่วนของพฤติกรรมลูกก็จะดีขึ้นด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเด็กที่เติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่มีคุณค่าเด็กจะไม่มีวันทำร้ายตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองกลับมาดูค่ะ self-esteem ของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญแต่แน่นอนว่าความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ที่บางครั้งที่ อยากจะให้ลูกเนี่ยมีวินัยมีความรับผิดชอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันลองหาวิธีในการสื่อสารเชิงบวกให้มากขึ้นหรือแม้แต่กลับมาทบทวนตัวของเราเองว่าตรงส่วนไหนที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงและทำใหม่บ้างหรือเปล่าหรือเรามักจะทำสิ่งเดิมๆได้ผลเดิมๆแล้วเราก็ทำสิ่งเดิมๆอีกและก็ได้ผลเดิมๆแล้วเราก็มัวแต่ไปบ่นลูกสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ช่วยทำให้เด็กมีทักษะหรือว่าเก่งขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นเพียงแค่การบ่นแต่เราต้องนำทางลูกๆด้วยการสื่อสารเชิงบวกและวินัยเชิงบวกซึ่งจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะสามารถที่จะพัฒนาลูกของเราให้เป็นลูกที่มีคุณภาพและมี อี คิว สูงเป็นเด็กที่มีความสุขทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้นะคะซึ่งวินัยเชิงบวกค่ะหากคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้วิธีที่จะทำยังไงครูแอนก็มีคอร์สออนไลน์นะคะอยู่ที่ SkillLane นะคะลองไปดูได้ค่ะเพราะว่าในคอร์สนั้นครูแอนก็จะพูดถึงเรื่องของการที่เด็กจะมีวินัยมาจากภายในของตัวเองเป็นแรงจูงใจจากภายในของตัวเองซึ่งไม่ใช่วินัยที่เกิดจากการกำกับจากภายนอกการดุการตำหนิ การใช้วินัยเชิงลบจากคุณพ่อคุณแม่นะคะสิ่งต่างๆที่เราใช้วินัยเชิงลบเนี่ยมันจะเป็นแค่ ทำให้เกิดพฤติกรรมเพียงแค่ระยะสั้นนะคะแต่ว่าในการที่จะเกิดจากแรงขับภายในเองที่จะทำให้เขาเองเป็นเด็กมีวินัยเนี่ยตัวนี้ควรจะใช้วินัยเชิงบวกซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่เป็นเชิงบวกในระยะยาวมากกว่านะคะรวมจนถึงในส่วนของตัวคอร์สออนไลน์ค่ะครูแอนก็มีคอร์สในเรื่องของการสื่อสารเชิงบวกด้วยเช่นกันรวมจนถึงคอร์สของการสร้าง self-esteem ให้กับเด็กเราจะสร้าง self-esteem ให้กับลูกๆของเราได้อย่างไรมาดูกันที่คอร์ส SkillLane โดยที่ search หาคำว่าครูแอน Parent Coach นะคะ มาดูกันค่ะต่อไปมาดูกันข้อที่สามข้อที่สาม ลูกวัยรุ่นจะไม่ติดยาเสพติดถ้าครอบครัวเลี้ยงให้เขามาเป็นตัวของตัวเอง ฟังอีกครั้งหนึ่ง ลูกวัยรุ่นจะไม่ติดยาเสพติดถ้าครอบครัวอบรมเลี้ยงดูเขามาให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ โดยที่ศาสตราจารย์นายแพทย์หญิงนงพงาเนี่ยค่ะเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะก็จะพบเห็นเคสต่างๆมามากมายนะคะซึ่งสิ่งที่คุณหมอได้พูดถึงเนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่คุณหมอได้พบเคสต่างๆมามากมายแล้วที่ว่าเด็กจะติดยาเสพติดเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่เขาอาจจะไม่ได้รับการรับฟังจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ทำให้เขาเกิดรู้สึกของความเป็นตัวของตัวของเขาเองความเป็นตัวของเขาเองคืออะไรก็คือว่าในความเป็นเด็กของตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็มีความชอบมีความถนัดมีบุคลิกของเขาบางอย่างนะคะซึ่งในเมื่อบางครั้งเองเนี่ยความเป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะบางครั้งเราก็อาจจะไม่ทันตัวเราเองนะคะว่าบางครั้งเองเนี่ยเราก็มีความฝันของเราเราอยากที่จะเป็นหมอนะคะเราก็อยากให้ลูกเป็นแต่เราอาจจะไม่ได้มีเวลาหรืออาจจะติดขัดด้วย ปัญหาต่างๆเราก็เลยไม่ได้เป็นหมอแล้วเราก็อยากให้ลูกเป็นหมอแต่จริงๆลูกอาจจะอยากเป็นวิศวะหรืออาจจะอยากเป็นนักดนตรีนะคะดังนั้นเองเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจึงทำให้เกิดภาวะความกดดันในส่วนของแม่ที่ก็เหนื่อยพยายามที่จะกดดันลูกลูกก็เหนื่อยในการที่พยายามทำตัวให้เป็นสิ่งที่แม่ต้องการนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นตัวของเขาเองเพื่อที่ว่าพอเวลาที่เขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะได้รู้ว่าเขาชอบอะไรตัวของเขาเขาคือใครเขา เก่งอะไรเขามีความเชี่ยวชาญหรือมีความชำนาญอะไรนะคะดังนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะนำความฝันของพ่อแม่ไปให้ลูกดำเนินการหรือสานต่อนะคะเราก็ควรที่จะให้ลูกเนี่ยได้ค้นพบความเป็นตัวของเขาเองนะคะและเราอาจจะลองพูดคุยกันที่เราจะผสานกันยังไงที่จะให้สามารถที่จะเดินไปพร้อมกันข้างหน้าได้อย่างงดงามนะคะดังนั้นลูกวัยรุ่นเนี่ยจะไม่ติดยาเสพติดถ้าครอบครัวเลี้ยงมาให้เขาเป็นตัวของเขาเองการเป็นตัวของเขาเองส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัว self-esteem ด้วยคือเขาจะต้องรู้จักตัวของเขาเองรวมขณะเดียวกับเขาจะต้องมีความภาคภูมิใจในตัวของเขาเองเพราะว่าถ้าเขาไม่รู้จักตัวของเขาเองไม่มีทางที่เขาจะภาคภูมิใจในตัวของเขาเองเลยนะคะเพราะทุกครั้งที่เจอหน้าใครก็จะบอกว่า เธอเป็นเด็กไม่ดีเธอเป็นเด็กไม่เอาถ่านเธอเป็นเด็กขี้เกียจเธอเป็นเด็กเกเรเธอเป็นเด็กดื้อเธอเป็นเด็กโกหกสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นภาพที่เราสร้างให้กับลูกของเรานะคะโดยที่ในความเป็นจริงแล้วตัวของเด็กเองเนี่ยเขาก็มีความน่ารักหรือเป็นคนดีเป็นเด็กดีตามวัยของเขาเพียงแต่พ่อแม่อาจจะยังมองไม่เห็นความดีงาม ตามวัยของลูกเพราะว่าพ่อแม่มีภาพความดีงามที่สังคมได้สร้างเอาไว้เป็นภาพของเด็กดีที่จะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ทำตามพ่อแม่ทุกอย่างหรือแม้แต่ ฉันหวังดีกับเธอเธอควรทำตามฉันแบบนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่เด็กคนนึงจะเติบโตขึ้นมาคือการที่รู้จักตัวเองและการที่ภาคภูมิใจในความเป็นตัวของฉันเองถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเพศที่สามแต่ฉันก็ภาคภูมิใจในความที่ฉันเป็นคนดีฉันมีประโยชน์กับสังคมฉันได้ทำสิ่งต่างๆให้กับสังคมแบบนี้นะคะดังนั้นเองก็ขอฝากเอาไว้ค่ะลูกวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงที่สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่เป็นข้อต่อระหว่างพ่อแม่กับลูกที่จะคุยกันแล้วมีความหงุดหงิดใส่กันนะคะแต่จริงๆแล้วช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเด็กนะคะและเป็นช่วงที่เด็กๆเนี่ยต้องการพ่อแม่อย่างมากที่สุดนะคะ ทำบ้านให้น่ากลับเป็นสิ่งที่ครูแอนพูดกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่มาปรึกษาในเรื่องของลูกวัยรุ่นและก็พบเกือบจะทุกครอบครัวด้วยค่ะว่า คุณพ่อคุณแม่ที่มาปรึกษาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องลูกวัยรุ่นณตอนนั้นบ้านไม่น่ากลับค่ะบ้านร้อนเข้าถึงบ้านแล้วรู้สึกร้อนนะคะเข้ามาบ้านแล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะดังนั้นเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการเลี้ยงลูกวัยรุ่นคือทำบ้านให้น่ากลับทำบ้านให้เย็นทำบ้านให้อบอุ่นกลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะการคาดหวังจากลูกที่สูงเกินความสามารถของลูกเท่ากับการผลักไสลูกไปสู่ความล้มเหลว การคาดหวังจากลูกที่สูงเกินความสามารถของลูกเท่ากับการผลักไสลูกไปสู่ความล้มเหลว อย่างกรณีที่เด็กๆเนี่ยค่ะในวัยเล็กๆเองเนี่ยกล้ามเนื้อนิ้วมือของเขาก็อาจจะยังไม่แข็งแรงมากนักซึ่งในช่วงของวัยอนุบาลเป็นช่วงของการที่เราจะพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือเด็กนะคะโดยการให้เด็กเนี่ยเล่นทรายเด็กปั้นดินน้ำมันระบายสีตัดกระดาษนี่เป็นการที่ค่อยๆฝึกกล้ามเนื้อนิ้วมือเด็กนะคะแต่การที่เด็กๆอาจจะณตอนนี้ในเรื่องของการที่เราจะเสริมพัฒนาการอาจจะน้อยลงแต่เราไปเน้นเรื่องของการเรียนมากขึ้นกวนก็มักจะเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาเด็กๆไปติวทั้งๆที่เด็กเนี่ยยังอยู่ในช่วงของวัยอนุบาลนะคะซึ่งในเรื่องของการติวเนี่ยก็มักจะเห็นว่าคุณครูก็จะให้เด็กๆเริ่มต้นเขียนเลยค่ะเขียนหอหีบกอไก่มอม้างองูซึ่งเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเด็กตัวนี้คือเกินความสามารถในวัยเด็กเพราะในวัยเด็กสามขวบจริงๆเพิ่งเริ่มเขียนขีดเส้นตรงนะคะในวัยที่โตขึ้นมาอีกนิดอาจจะเริ่มเขียนวงกลมได้การเขียนวงกลมไม่ใช่จับสองนิ้วอาจจะเป็นการใช้กำนิ้วมืออย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพอเราด้วยความที่พ่อแม่ไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจพัฒนาการเด็กเราไปเน้นให้เด็กเนี่ยเกินความสามารถให้เด็กไปเขียนกอไก่เลยแบบนี้นะคะซึ่งมันมีการ รวมกันของหลากหลายเส้นใช่ไหมคะขีดขึ้นข้างบนลากมาทางนี้ลากมาทางซ้ายและยังโค้งๆและยังดึงลงมาอีกยิ่งโดยเฉพาะตัวยอหญิงหรือหอหีบแบบนี้จะยากกลมๆลากลงมาลากเฉียงขึ้นและยังกลมๆและลากลงมาในความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรามองว่ามันง่ายเพราะเราได้ผ่านมาแล้วแต่ในความเป็นเด็กเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะคะและคนก็มักจะได้ยินที่คุณพ่อคุณแม่มาบ่นให้คุณครูแอนฟังว่าลูกเนี่ยเขียนหนังสือไม่เก่งเลยอ่ะลูกแบบทำการบ้านไม่ได้เลยก็เลยทำให้ต้องทะเลาะกันเพราะลูกไม่ยอมเขียนหนังสือนั่นจริงๆเป็นเพราะว่าเด็กสามขวบสี่ขวบเหล่านี้กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือนะคะไม่ใช่ช่วงของการเขียนได้แล้วดังนั้นการพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือก็คือการค่อยๆฝึก ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องเขียนวันหนึ่งให้ได้สามร้อยตัวแต่จะเป็นลักษณะของการที่เขาค่อยๆใช้ฝึกกล้ามเนื้อนิ้วมือเนี่ยให้ทำงานหลากหลายอย่างนะคะและทำให้กล้ามเนื้อตรงส่วนของตัวกล้ามเนื้อแข็งแรงก่อนและเขาถึงจะเขียนได้ดีแต่ไม่ใช่การที่ใช้สองนิ้วเขียนอย่างเดียวเลยในที่สุดและไอ้ตรงส่วนของแปดนิ้วที่เหลือไม่ได้ใช้นะคะพอเวลาโตขึ้นมาเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดปัญหานะคะเพราะว่ามันก็จะมีตรงส่วนของงานวิจัยที่พบแล้วว่าเด็กๆที่ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนิ้วมือมากเพียงพอในตอนวัยเด็กส่งผลต่อในเรื่องของการทำงานค่ะทำให้รู้ในทำให้ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยบางครั้ง ไม่มีทางออกบางครั้งแก้ไขปัญหาได้ไม่เก่งเท่าคนที่มีการใช้นิ้วมือได้ครบสิบนิ้วนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้แต่กล้ามเนื้อทุกส่วนส่งผลต่อการทำงานของสมองนะคะดังนั้นฝากไว้ค่ะการคาดหวังจากลูกที่สูงเกินความสามารถของลูกเท่ากับการผลักไสลูกไปสู่ความล้มเหลวในบางครั้งเองเราก็อยากจะพูดกับลูกด้วยเหตุผลเพราะว่าพ่อแม่มีเหตุผลเสมอนะคะแต่ว่าในการที่ลูกเองเนี่ยสมองส่วนเหตุผลจะพร้อมเมื่ออายุยี่สิบห้าเราพูดเหตุผลกับลูกเราคาดหวังว่าลูกจะเข้าใจเหตุผลของเราแต่ว่าลูกไม่เข้าใจหรอกค่ะลูกก็ยังมีสมองส่วน ส่วนอารมณ์ส่วนเหตุผลตามวัยของเขา ดังนั้นในบางครั้งที่เราคาดหวังว่าลูกจะเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ที่ทำไมพ่อแม่ถึงหวังดีกับลูกนะคะ แล้วอาจจะมีการเคี่ยวเข็นกดดันหรือว่าดุลูกต่างๆเหล่านี้ เด็กๆไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆเข้าใจเฉพาะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเท่านั้นเองก็คือ เมื่อพ่อแม่ดุแสดงว่าฉันไม่ดี เมื่อพ่อแม่ดุแสดงว่าฉันไม่ดี ตัวฉันเนี่ยไม่ดีนะคะ จึงทำให้ตัว self-esteem ของเขาเนี่ยลดลงตลอดเวลา และยิ่งเด็กที่มี self-esteem ลดลงเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาทักษะต่างๆจะยิ่งเป็นไปได้ยากขึ้น เด็กๆจะเรียนรู้ได้ยากขึ้น แล้วก็มีวงจรพฤติกรรมที่เป็นแง่ลบไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะ self-esteem ตกลงไปเรื่อยๆ ยิ่งทำให้แก้ไขยากนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องมาเลี้ยงลูกให้ถูกวิธีนะคะ มาดูข้อที่ห้าค่ะ ลูกที่สามารถรักและผูกพันเป็น ถึงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นคนนะคะ ลูกที่สามารถรักและผูกพันเป็น ถึงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นคน อันนี้อาจจะลึกซึ้งนิดนึงนะคะ ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเด็กที่ได้สามารถที่จะได้รับความรักนะคะ ความรักจริงๆ ความรักที่มาจากรอยยิ้ม ความรักที่มาจากการกอด ความรักที่มาจากการให้ แต่ไม่ใช่ความรักที่มาจากความหวังดีหรือความหงุดหงิดต่างๆ เหล่านี้เด็กจะไม่สามารถรับรู้ได้ถึงความรักนะคะ ถ้าเราบอกว่าแม่รักลูก แม่รักลูกเข้าใจไหม แม่รักลูก การท่าทางต่างๆเหล่านี้น้ำเสียงเด็กๆจะไม่สามารถที่จะรับความรู้สึกนี้ได้ว่าสิ่งนี้คือความรัก หรือแม้แต่เด็กอาจจะตีความผิดไปว่าเวลาที่ความรักที่มาในลักษณะแบบนี้นี่คือความรัก ดังนั้นเมื่อเด็กเติบโตขึ้นมาค่ะ เด็กไปมีคู่ครองนะคะ ที่คู่ครองอาจจะทำร้ายหรือแม้แต่ ทุบตีแล้วก็บอกว่านี่คือความรักฉันรักเธอนะเนี่ยฉันถึงต้องทุบเธอทีเธอเนี่ยฉันรักเธอแบบนี้นะคะ เด็กก็อาจจะทนอยู่ไปกับคู่ครองที่มีลักษณะแบบนั้น ดังนั้นเองเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงส่งผลทำให้เขาเนี่ย อาจจะต้องตกอยู่ในวิถีชีวิตหรือวังวนของชีวิตความเป็นครอบครัวที่ มีความรักในรูปแบบเดียวกับที่เขาเติบโตมานะคะ ดังนั้นเราลองย้อนหลังกลับมาดูถึงในเรื่องของตัวความรักค่ะว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ความรักที่แท้จริงมันคือสิ่งที่งดงาม ความรักที่แท้จริงที่เราให้กันและกันเนี่ยเป็นความรักที่เรายิ้มให้กัน ความรักที่เราโอบโอบกอดกันนะคะ ความรักที่เราหัวเราะไปด้วยกันสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความรัก แต่ในส่วนของการที่เราดุลูกแล้วเราก็บอกว่าเรารักลูกเนี่ยลูกจะสามารถสัมผัสถึงความรักของเราได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ลูกที่สามารถ รักและผูกพันเป็นเด็กที่มีความรัก เด็กที่พ่อแม่ส่งความรักให้ก็จะผูกพันกับพ่อแม่ ในแง่ที่รักกันไปรักกันมา ก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นคน คือเขาสามารถที่จะเติบโตขึ้นมา แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง รักตัวเองเป็นรักผู้อื่นเป็น และก็ส่งมอบความรักให้กับผู้อื่นเป็นด้วย และนี่คือความเป็นมนุษย์ โดยองค์รวมนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยเริ่มต้นของการเลี้ยงลูกค่ะ สร้างฐานสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรมักจะพูดและหมอทุกคนผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กปฐมวัยทุกคนพูดก็คือ สายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์นะคะ สายสัมพันธ์มีได้ทั้งเป็นสายสัมพันธ์แห่งความรัก และสายสัมพันธ์แห่งความกลัวค่ะ ดังนั้นเองกลับมาค่ะ สร้างสายสัมพันธ์แห่งความรัก และความผูกพันให้กับลูก เราอยากให้ลูกเห็นภาพเราพ่อแม่ เมื่อตอนที่ลูกเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ นึกถึงภาพพ่อแม่นึกแล้วเห็นภาพอะไร เห็นภาพพ่อแม่ตีตลอดเวลา หรือเห็นภาพพ่อแม่ยิ้มให้กับลูกแล้วก็บอกแม่อยู่ตรงนี้นะ มีอะไรก็มาปรึกษาแม่ แม่คิดถึงลูก แม่รักลูกเสมอนะ แบบนี้นะคะ ลองย้อนหลังกลับมาดูค่ะ ว่าเราอยากจะให้ลูกจดจำภาพของพ่อแม่ ซึ่งก็คือตัวเราเนี่ยในแบบไหน เมื่อเวลาที่ลูกโตขึ้นและลูก ไปเล่าให้กับลูกของเขาหรือหลานของเราเนี่ยแหละฟัง เขาจะเล่าถึงพ่อแม่ของเขาว่ายังไง เขาจะเล่าถึงพ่อแม่ด้วยความรักว่า ปีใหม่เนี้ยไปกินข้าวกับพ่อแม่มาที่ร้านอาหารใหญ่มากเลยมีความสุขมากเลยโอ้โหสเต็กมาจานเบ้อเร่อเท่อเลย เป็นวันที่ดีของพ่อกับแม่จริงๆเลย คุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ทำให้พ่อแม่มีความสุขมากๆเลยแบบนี้นะคะ นี่คือเราสามารถที่จะสร้างภาพในอนาคตเนี่ยเอาไว้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยจดจำเราในความทรงจำที่ดีและมีความสุขตลอดไปค่ะ จบไปแล้วค่ะกับ ห้า ข้อสำหรับการเลี้ยงลูกถูกวิธี ชีวีเป็นสุข เพื่อที่จะสร้างเด็กให้เป็นคนดี มีความสุขมี อี คิว สูง มีเกราะป้องกันยาเสพติดอย่างแน่นอนสามารถป้องกันปัญหาชีวิตต่างๆ ทำประโยชน์ให้กับตนเองและสังคม เป็นคนปรับตัวได้ง่าย และเป็นลูกคุณภาพนะคะ ควรก็ขอฝากเอาไว้ แล้วก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ที่จะเลี้ยงลูกได้ถูกวิธีและชีวีเป็นสุข เพราะว่าเราจะไม่รู้ผลของการเลี้ยงลูกของเราจนกว่าลูกจะโต และถึงเวลานั้นมันก็สายเกินแก้แล้วค่ะ มาเริ่มต้นทำวันนี้ให้ถูกต้องค่ะ เลี้ยงลูกด้วยความรัก เลี้ยงลูกถูกวิธี เลี้ยงลูกให้เรามีความสุขด้วยกัน กลับมาพบกันใหม่กับครูแอนในคลิปหน้านะคะ ครูแอน Parent Coach ที่ปรึกษาด้านเด็กวัยรุ่นและครอบครัว วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ